ร่วมแสดงความยินดีกับคุณจ๋าของเราหน่อยได้ไหม
ค่ะ
โอ้โหผู้จัดคนเก่งของเราค่ะยินดีด้วยนะคะ
อืม
เพราะวันนี้ค่ะทำพิธีสู่ขอกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวค่ะ คุณเปิ้ลณัฐบุญไตรนัทนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อเช้านี้ค่ะญาติอันนี้เขา
ภาพผิดหรือเปล่าภาพผิดหรือเปล่า
น่ารักถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นขบวนเขาเรียกว่าขบวนขันหมาก
ขันหมากเหรอ โอ้โ
ใช่
ขันหมากอย่างนี้
ห
ใช่ก็จะเป็นฮาร์เลย์18 คันนะคะนำโดยที่เราเห็นเลยคุณเต๋าสมชายค่ะ แล้วก็คุณสงกรานต์เตชะนรงค์นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นขบวนขันหมากนะคะ แล้วก็ยังมีนักแสดงที่มาถือพาน 5 คู่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ 5 คู่ของเราค่ะ
ค่ะ
คุณหมากปริญคุณคิมเบอรี่
โอ้โห
คุณณเดชน์ญาญ่า
โอ้โห
มาริโอน้องแต้ว
โอ้โห
บอยปกรณ์และน้องมิ้นท์ชาลิดาเคนภูภูมิและน้องพรีม
ยังไม่หมด
อ๋อ
ค่ะ 5 คู่ที่บอกว่าระดับซุปตาร์ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าถือพานค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นขบวนฮาเล่นะคะ ก็จะมีถือพานแล้วก็จะมีในส่วนของนี่แหละค่ะ
โอ้โหนี่
เป็นชายหนุ่ม 5 คนหญิงสาว 5 คนนะคะ ที่บอกไปค่ะ
อ๋อพี่หนุ่มกรรชัย
แสดงว่า มีแต่คนรักถึงมาทำให้ขนาด
อันนี้ไงน้องหมาก
ใช่ค่ะมีแต่
นี้
ค่ะ
คนรักผู้จัดพี่จ๋าค่ะ แล้วก็จะมีประตูเงินประตูทองนะคะ ต้องบอกว่าเขี้ยวๆทั้งนั้นเลยนะ ประตูเงินประตูทอง
ทำไม ยกตัวชื่อมาสิ
ผ่านยาก
มีพี่สมัย
โอ้ใช้ได้
อาโยทัศวรรณค่ะแม่ก้อยทาริกาคุณ
ได้เลย ใช่อีก
ค่ะ
แอปทัศออนคุณกุ๊บกิ๊บแล้วก็น้องเบนกับพี่โอของเรา
ใช่เลย
อ๋อไป
ด้วย
สองคนหลังนี่หนัก
ด้วยอยู่ในนั้น
ค่ะไปกั้นประตูเงินประตูทองนะคะที่บอกว่า
คือ ประเภทปล่อยผ่านยาก
ค่ะ
เงินไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ
ถูกต้อง
อืม
คือผ่านยากขนาดนี้เท่าแก่เราก็ต้องไม่ธรรมดาด้วย ในการไปเจรจา
อืม
ไม่ใช่ใช้คนเดียวนะคะ ใช้ถึง6
ค่ะ
คนค่ะเท่าแก่ของเราค่ะ
โอ้
โอ้นี่งานอะไรนะเนี่ย
งานมั่นค่ะงานมั่นค่ะเท่าแก่6
มั่นใช่ไหม
คนเพราะประตูเราเหนียวไงคะ
ค่ะ
ก็จะมีพี่หนุ่มกรรชัยพี่ต่อณัฐวุฒินะคะพี่ชายชาตโยดม
อ่า
คุณเพชรกรุณพล
ค่ะ
คุณมิกบรมวุฒิแล้วก็คุณเฟียสใช่อันนี้กันค่ะ
อ๋อนี่น้องเบน พี่โอ โอ้โหซองเป็นปึกเลย
ใช่ต้องบอกว่าคุณเฟียสสามีพี่โอเนี่ยเป็นพ่อสื่อ
อ๋อ
ค่ะ
ชักนำให้ทั้งคู่รู้จักกันนะคะ
เนี่ยดูยายสองตัวหน้าสุดเนี่ยดู
เห็นนะดูโหดนะ
เดี๋ยวยายสองคนหน้าสุดเนี่ย
ค่ะ
ขออภัยกูใช้คำแบบสนิทคนผม
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
นะ
ผ่านยากจริงๆดูสิ
โอ้โห
ไอโย
งานเจรจาดูท่า
โยทำอะไร
อาโย
เห็นแล้วอยากไปอ่ะมันคงสนุก
คือต่อรองแบบว่าดู
เนี่ย หมีด้วย
โอ้โหถึงต้องใช้ถึง6 คนนะเขาแบบนี้ละค่ะ
โอ้ยน่ารักจริงๆ
3 คนรวมพลังกันเนี่ยแบบว่าสุดยอด
แล้วดูนะเดชน์ ป้องปากตลอด
ค่ะ แล้วก็ดูที่สินสอดนิดนึงนะคะ
ได้
สินสอดค่ะเขาบอกว่าเงินกับเครื่องเพชรเนี่ยไม่เปิดเผยจำนวน แต่ว่าทองคำเนี่ยนะคะ หนัก200 บาทค่ะ แล้วก็มีบ้านและที่ดินย่านเสนานะคะ แหวนเพชรอีก3 กะรัตค่ะ เขาก็จะมีฤกษ์สวมแหวนนะคะ ตอน 8:28 น.
เพิ่งสวมไปเมื่อสักครู่
สวมไปแล้วใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าฝั่งเจ้าสาวสวยมากๆเลยเห็นภาพแล้วว่าเป็นชุดไทยสีทองนะคะ
ใช่ ค่ะ
ส่วนเจ้าบ่าวเนี่ยค่ะ ก็มาในสไตล์ฝรั่ง เพราะว่าถือนับถือศาสนาคริสต์ค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะทำพิธีรับไหว้แล้วก็หลังน้ำพระพุทธมนต์นะคะ แล้วก็มีพิธีส่งตัวเข้าเรือนหอในเวลา 6 โมงเย็นค่ะ ซึ่งมีประธานในพิธีนะคะ ก็คือคุณประวิตรกับคุณหลีค่ะ ก็เป็นประธานในพิธีค่ะ
คุณประวิตรกับคุณอรัญญามาลีนนท์นะฮะ
ค่ะ
ก็1 สิงหาคมพิธีฉลองมงคลสมรส
ค่ะซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมโอเรนเต็ลค่ะ
นี่เจ้าบ่าวนี่
ค่ะ
นี่ฮะโอ้โหเป็นงานที่คึกคืนที่สุดงานหนึ่งทีเดียวล่ะ
คือสนุกสนานมากอ่ะ
เหมาะกับสุขันษา ไปทันไหมนี่
ไม่ อาจจะลดน้ำสังทันไหมอะคะ
เอา เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครอบครัวบันเทิงเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
มีซองตกด้วย